บางทีมันไม่ใช่ปัญหาของหนูทั้งหมดแล้วพี่เจนนี่ไม่ฟังหนูอธิบายอะไรเลย
ฉันจะอธิบายกับแกได้ไงแกเคยฟังฉันปะฉันบอกแกว่าไงเวลาไลฟ์สดเวลาทำงานอ่ะแกเคยฟังฉันไหมแกเดินเข้ามาแกไม่เคยขออนุญาตสักคำแกเข้ามาบ้านฉันแกพาคนแปลกหน้ามาบ้านฉันอ่ะแกเคยบอกฉันสักคำปะ <coughs> แกจำได้ไหมที่แกเอาคนแปลกหน้ามานั่งเฝ้านู่นนี่นั่นแกคิดว่าพวกเราโอเคเหรอวะ
ตรงนั้นหนูผิดจริงที่ไม่ได้บอกอันนี้หนูขอโทษ
ใช่แล้ววันหลังอ่ะฉันบอกว่าลูกค้าฉันอ่ะมีคนหนึ่งที่เขาไม่โอเคกับแกใช่ไหมฉันก็บอกแกว่าแกไม่ต้องมาแล้วทำไมแกถึงยังเดินเข้ามาโดยที่ไม่ขออนุญาตฉันวะ มันได้เหรอวะ
ก็ในส่วนของงานที่ลูกค้าได้ดีลกับหนูแล้วหนูก็ต้องไปดูแลของลูกค้า
แล้วแกได้บอกฉันสักคำไหมว่าแกรับแบรนด์อะไรมาบ้างแกรู้ป่าวว่าเอเจนซี่ทุกคนอ่ะเขาบอกฉันก่อนนะเวลาจะรับงานนะว่าสินค้าคืออะไรอ่ะ
แต่หนูส่งเข้าไปในกลุ่มหมดแล้วทางพี่เจนนี่ก็ต้องเห็นหมดแหละ
แกส่งมาพร้อมกัน70แบรนด์กอนตี้แกได้คัดหรือยังแกขอดูเลขอย.ลูกค้าหรือยังฉันถามดิ ฉันขอหลักฐานข้อความย้อนหลังหน่อยที่แกขอเลขอย.ลูกค้า
ส่วนมาก เราอาจจะไม่ได้ขอโดยตรงแต่คือส่วนมากลูกค้าหนูก็รู้จักเกือบหมดเลยที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆ
แกอย่าอ้างแบรนด์ใหญ่เว้ยของแกแบรนด์เล็กก็มีเวลาแกรับงานแกขอดูอย.ลูกค้าปะ
ตรงนี้อาจจะไม่ได้ถามลูกค้าโดยตรงจริงค่ะ
เออแล้วทีเนี้ยแกจะให้ฉันทำงานกับแกได้ไงแกนัดคิวดารามาจริงไหมวันนั้นนะวุ่นวายจริงปะ
ไม่จริง หนูสาบานว่าไม่จริง
อ่ะแล้วทำ
ซึ่ง
TikTok ให้ สถิติ
หนู
สูงสุดในโลก
มีหลักฐานอยู่แล้วตรงเนี้ยเดี๋ยว
1 ล้านเอ้า ไอ้เจ้าวะ
อ่ะเอางี้นะ
ก็คือ พี่ไม่ได้ครบอยู่แล้ว
ฉันบอกแกนะว่าที่ฉันไม่ร่วมงานกับแกเพราะแกทำงานไม่มืออาชีพ และแกเป็นคนที่
พี่เจนนี่ มากับพี่เจนนี่หนูส่งงานให้กันมากี่ปีแล้วอยู่ๆพี่จะมาบอกว่าหนูไม่มืออาชีพแล้วที่ผ่านมาน่ะวันแรกพี่ยังชมหนูเลยว่าหนูยังเก่งนู่นนี่นั่นหนูขาย
ฉันก็ต้องชมฉันให้กำลังใจแกไงแต่พอฉันได้ร่วมงานกับแกแกไม่มืออาชีพกอนตี้แกแบบเข้าออกบ้านฉันจนบ้านฉันจะเป็นบ้านแกอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรคือ
ไม่แล้วตอนนี้ลูกค้ากอนตี้มาฟ้องเราเขาบอกว่าเราไม่โอนเงินคืนเขาบอกป้าเขาจะเอาเวลาไหนไปเช็คเพราะว่ามีแล้วตอนนี้พอเราขอเลขบัญชีเขาบอกว่าเขาฟ้องแล้ว
เราไล่โอนคืนอยู่แล้ว
ไม่คือเราเริ่มโอนคืนอะแต่
ไม่เป็นไรเนี่ยพอคุยกับกอนตี้อะคือกอนตี้ไม่ฟังกอนตี้ไม่ยอมรับอะไรเลยคุยไปก็เท่านั้นคือผมพยายามคุยแล้วหลายรอบมาก แต่ไม่เป็นไรก็ตามนั้นเดี๋ยวจัดการกันตามว่า เพราะพูดยังไงเขาไม่ฟังเลย
อ๋อถ้าสมมติว่าลูกค้าฟ้องเจนนี่เจนนี่ก็ฟ้องกอนตี้จ้ะ
ผมเสียเวลาแทนที่ว่าเราจะนั่งไลฟ์แทนที่จะทำมาหากินเนี่ยเราคุยกับกอนตี้ตอนนั้นอะคือหมด
แค่นั้นเลย ถูก
energy ไปกับเรื่องแบบเนี้ยแทนที่ว่าเราเอามาทำมาหากินไลฟ์ให้สุดไปลูกค้ารออยู่ไม่กี่แบรนด์ไม่รู้กี่แบรนด์เนี่ยมานั่งเนี่ย
ถูก ถูก
นี่ต้องเสียเวลาพูดอีกวันนี้เหรอ
ถ้างั้นก็ติดต่อทนายความที่เก่งที่สุดฟ้องกอนตี้เลยเท่าไหร่ก็จ่าย
คือทำงานกันแล้วก็เอาไปตามนั้น
แม่มดดำมาพอดีเลยโดนฟ้อง อ่ะหนูมีไอ้นี่มา
พาไปอ่ะ
แม่ไปด้วยอ่ะ
ได้ค่ะ
แม่ไป แม่
อืม
ไป
ได้เหรอแม่พาไป
ทำไมอ่ะแม่
เธอเอากาว
หนูอยากมาตรงนี้อ่ะ
อืม
PHU
หรอ
ใช
PHU
่
เอากาวแปะ
ให้พี่สุพาไปได้ไหม
เอากาวแปะ
ไม่เอาแม่ไปด้วย
ตรงนี้ให้หน่อยสิกลัวมันแตกระหว่างวัน
แล้วถ้าแม่ไปแล้วใครจะขายของให้พี่ๆล่ะ
ใช่ครับ แล้วตรงนั้นก็ทำหลุดไปแล้ว
หนูเอากล้องไปด้วย
ไอ้หนูเห็นไหมของพี่ๆที่หน้าบ้านเราอ่ะเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
โทษทีจ้ะ
หนูอยาก ให้แม่ไปด้วยแล้วก็เอากล้องไปด้วย
ไหนไปดูที่มีของเล่นอะไรหน้าบ้านอีก แม่เห็นมีที่ทำน้ำปั่นด้วยอ่ะ
ผิวฉ่ำ
น้ำไปที่ไหน
หน้าบ้านค่ะ
สวัสดีดูหน่อย
ดู acting ให้2 เม็ดละ
อืม
มันน่ารัก
อืม
ผิวฉ่ำเกาหลีมั้ง
ดราม่าเยอะมากทุกคนดราม่ารายวัน กินข้าวก่อนเดี๋ยวเครียด
ไหนอะแม่
ปรับแล้วปรับอีก
แม่ไหนอะแม่ไหนอะ มามี ไหน
ใครคะ
เครื่องปั่นอะ
อยู่หน้าบ้านไง
ไหนหน้าบ้าน
อืม
ไม่เห็นมีเลยอะ
พี่ถ้ามันไม่ให้ของขวัญอ่ะเอาแก้เลยได้ไหมอ่ะ มันระงับของขวัญอ่ะ
ไหนอะ
ใช่
ไป
ถ้าไม่มีของขวัญมัน ไม่ต้องหรอกพี่ซู ไปเซเว่นไหมซื้อไอติมให้แม่หน่อย
ไม่ต้องไปด้วย
แม่ขอทำงานนะ
ไม่ได้
แม่จะเล่าให้ฟังถ้าสมมติว่าแม่ไม่ทำงานขายของใช่ไหมพี่ๆที่เขาเอาของมาไว้เขาก็ร้องไห้นะเพราะเขาไม่มีตังค์แล้ว เขาก็อย่างนี้เลยแบบ เมื่อไหร่เจนนี่จะไลฟ์ให้อะ แล้วแม่ก็ต้องบอกว่าแป๊บนึงนะพี่ๆ อย่างเงี้ยค่ะได้ไหมคะ ได้ไหมคะ แล้วเราจะเอาอะไรล่ะ
อยากไป เซเว่นน่ะ
เอาไปเซเว่นได้ค่ะตาเบาอยู่ไหม ซื้อไอติมคนช็อกโกแลตให้แม่10 อันนะ
แม่ด้วย
ซูอยู่ไหนเนี่ยซูเนี่ย ป้าน้อยได้ยินเปล่าซูอยู่ไหน เดี๋ยวแม่กินน้ำก่อน
แม่ไปด้วยใช่ไหม
แม่ไปหน้าบ้านกับหนูนั่นแหละ
หน้าบ้านไปซื้อไปกินไอติมกับหนูที่เซเว่นใช่ไหม